เทพทู ดอท คอม เติมเกมแบบคุ้มๆ ราคาพิเศษ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย พร้อมทั้งได้สนับสนุนช่อง JayMeander ไปในตัว ลิงก์อยู่บนจอและ description นะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ก็ตามชื่อคลิปเลยครับ วันนี้จะมาสุ่มตัวการ์ดบอสแบบ MVP นะครับ สามหมื่นห้าพัน บาท แต่ว่าจริงๆรอบนี้เจก็ไม่ได้เติมเงินเข้าไปนะครับ เพราะว่าพอดีวันก่อนเนี่ยฟลุก drop ของทองมาได้ครับ จะเป็นของทองจากบอสตัวใหม่เลยนะครับอามันลา ก็คือจะเป็นบอส tier สามใช่ไหมครับ แล้วเป็นชิ้นนี้ครับไอตัวสมุดสองมือ พอเป็นสองมือเนี่ยมันจะย่อยได้เหรียญเยอะเลยครับ ก็ได้ แปดพันหนึ่งร้อย เหรียญนะ เดี๋ยวพาไปให้ดู อ่านี่นะครับตัวหนังสือนะ เนี่ย แปดพันหนึ่งร้อย เหรียญก็ถ้าเกิดสมมุติเราเติมเงินอัดเข้าไปเพื่อซื้อ แปดพันหนึ่งร้อย เหรียญเนี่ยตกประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาทเลยครับ เยอะมาก ก็เดี๋ยววันนี้เราเอาไอ้ตัวเหรียญตรงนี้นะครับไปสุ่มกัน โดยที่อย่างตอนนี้เนี่ย patch ใหม่มันเพิ่งอัพเข้ามาใช่ไหมครับ มีบอส tier ใหม่เพิ่มเข้ามาเป็นบอส tier สาม ไอ้พวกบอส tier สองเนี่ยครับ พวกแบบออกฮีโร่มายาอะไรพวกนี้ที่ตอนแรกไม่มีในตู้นะครับ ก็คือจะมีแล้ว อาจจะเป็นนี่นะครับ พวกบอส tier สองใช่ไหมออกฮีโร่ฟาโลออกลอดอะไรเงี้ย แต่ว่าโอกาสก็จะน้อยกว่านะครับเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นของเก่าเนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ปกติจะเป็นของเก่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ ราคาก็ขึ้นมาด้วยนะครับ เป็นทีละ สามพัน ก็ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะ สุ่มยากขึ้นใช่ไหม แต่ว่าก็มีโอกาสได้ของบอส tier สอง โดยที่วันนี้เจอยากได้นะครับ ก็แน่นอนว่าจะเป็นตัว Orc Hero Day นะครับ ดีมากก็คือกัน stun ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เอาไว้ใส่แบบ เค วี เอ็ม Guild War อะไรอย่างนี้ได้ ก็คือสมมติถ้าเกิดเจได้การ Orc Hero มาเนี่ยทีนี้สบายเลย ประดับสามชิ้นเจก็ไม่ต้องใส่เงือกแล้วถูกไหมครับ ก็คือเอาไปใส่ไอตัวกันแช่สามใบเลย ก็คือทีนี้ก็ stun ไม่ได้ละแช่ไม่ได้ก็ยิงสบายขึ้นเยอะเลยครับ หรือว่าถ้าเกิดไม่ได้ Orc Hero ก็อย่างน้อยๆขอสองใบนี้แล้วกันนะ ขอตัวเอ็ดการ์นี่ก็อยากได้ก็คือเอ็ดการ์มันจะติดสถานะเนี่ยครับ เอ็นเดียวก็คือแบบไม่คล้ายๆกับ ต้องบอกว่าไงดีล่ะ ไม่โดนดึงคอเสื้อ ไม่โดนแบบว่าเวลาฮันนกคนอื่นมายิงเราแล้วตัวเรากระตุก หรือว่าโดนแบบไนท์โบลิ่งแบดรวบเข้าไปเงี้ยครับ ก็ดีอยู่ ใบนี้ก็อยากได้เหมือนกัน อยากได้สองใบนี้เป็นหลัก หรือว่าจริงๆได้ตัว Peony Head มาก็โอเคนะ Final Pyramid Bonus ใช่ไหมครับ บวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจริงๆใบนี้ก็ เอามาก็ก็ดี แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ใช้มากอะไรเงี้ย เจใช้เบนิมารุก็โอเคอยู่ มันก็คงแรงกว่าแหละ แต่ว่าอาจจะแบบไม่ขนาดว้าวมากอะไรเงี้ย ถ้าเกิดแบบเห็นผลเยอะๆก็สองใบนี้เนี่ยแหละครับ ไอตัว Orc Hero Day นะ กับ Edgar Day อันนี้อัดคลิปยังวะอัดแล้วเนาะ ไป ลุย มันน่าจะได้ คือถ้าเกิดสมมติ อ่า ตอนนี้มี แปดพัน เหรียญใช่ไหม สุ่มทีละ สามพัน อาจจะได้สักสามครั้งอะครับ เต็มที่ ถ้าเกิดสมมติแบบได้ใบไม่ดีมา มันจะย่อยได้ประมาณพันเหรียญใช่ไหมครับ แล้วแต่ว่าเป็น tier ไหน แล้วก็พอย่อยเสร็จก็ได้สุ่มเพิ่มอะไรเงี้ย อ่ะ เอาเลยนะ หนึ่ง สอง สาม ฮึบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สไลด์นิ้วตาม Orc Hero Day ต้องเปิดตอนกลางวันใช่ไหม มา ขอ Orc Hero Day นะ ใบเดียวแล้วจบเลย ปิด job อยากได้มาก ได้มาทีนี้แบบประหยัดเงินได้เท่าไหร่อ่ะ ถ้าราคาเซิร์ฟวาตอนนี้นี่ เจ็ดแปดหมื่นเลยใช่ป่ะ ถ้าเกิดเอาเพชรซื้อ หนึ่ง สอง สาม Orc Day กดตรงสว่างสว่าง ฮึบ เฮ้ยเฮ้ย Peony Head เฮ้ยก็ใช้ได้อยู่นะ เฮ้ย ใช้ดีก็ใช้แหละเนาะเออมันยังไงมันก็ไปขายไม่ได้อยู่แล้วนี่มันติดล็อกแต่ว่ากำลังคิดอยู่ว่าจะย่อยแต่ว่าไม่ไม่ย่อยอยู่แล้ว Peony Head ดีอยู่ใช้เลยโอเคสวยครับใบแรกถือว่าไม่เกลือ ใช้ได้ใช้ได้ก็คืออย่างน้อยยังอยู่ในสามใบที่เราอยากได้ใช่ไหมโอ้แต่ถ้าเกิดเป็นเปลี่ยนมาเป็นไอตัวเสือเดย์จะยิ่งว้าวกว่านี้แต่ Peony Head ก็ถือว่าดีมากๆเลยครับ คือสมัยตอนเกมเปิดแรกๆนี่ใบหนึ่งนี่โหประมูลกันจะสองล้านเพชรป่ะ Peony Head เคยใช้ได้อยู่ ตะกี้เจนับเท่าไหร่นะนับห้าใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจัดไป มาสวยๆ กดตรงเหมือนเดิม สีขาว สีแห่งแสงสว่างขอใบดีๆ Orc Hero Day ทีเดียวไปปิด job เลยอยากได้มากฮึบ โห เฮ้ย Orc Lord Knight หรอ จริงๆมันดีอยู่แต่ว่ามันไม่ใช่สายเจใช้อะดิ เอ็ม Attack สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะสำหรับสายจะเอา M Attack ตรงๆใบนี้เจคิดก่อนว่าเจย่อยดีไหมถ้าเกิดสมมติย่อยมันจะได้กี่เหรียญวะ ถ้าสมมติย่อยมันจะได้เยอะใช่ปะเพราะมันเป็น tier สอง ลองย่อยดูซิได้ สองพันห้าร้อย อ่ะ คือถ้าเกิดสมมติเจย่อยไปได้ สองพันห้าร้อย ใช่ปะ มันจะได้เป็นประมาณ สี่พันห้าร้อย เหรียญ สี่พันห้าร้อย เหรียญก็คือสุ่มได้อีกรอบ หรือว่าสองรอบ สี่พันห้าร้อย เหรียญถ้าเกิดสมมติได้อีกทีนึงก็ มันก็คือจะขาด หนึ่งพันสี่ร้อย ถ้าเกิดสมมติได้ใบที่แบบว่าพันเหรียญก็จะได้ ก็ยังไม่ขาดก็ยังไม่ถึง หกพัน ใช่ไหมก็ต้องซื้อเพิ่มอีกนิดนึงแต่ว่าน่าจะได้อยู่นะ เดี๋ยวขอดูก่อนว่าถ้าเกิดสมมติฝากสมุดเนี่ยมันได้ไอ้นี่เยอะไหมเดี๋ยวนะ หรือว่าย่อยไปเลยดีวะ ย่อยหรือฝากสมุดดี เดี๋ยวนะพวกขนาดใหญ่เจจริงๆแต่ว่าจริงๆไม่ค่อยได้ตีบอลแล้วก็ตรงนี้ก็ไม่ต้องโฟกัสมาก แต่จริงๆใส่ไปนี่ใกล้ๆห้าสิบแต้มเลยนะ อืมแต่ไม่เป็นไรอ่ะมันเป็นใบ tier สูงอ่ะถ้าเกิดเจจะใส่จริงๆเจใส่ tier แรกให้ครบก่อนดีกว่าเนี่ยพวกแบบคาเคนอะไรพวกนี้ยังใส่ไม่ครบเลย ย่อยไปเลยแล้วกันไปลุย เทียวนี่เฮดไม่ย่อยนะออกหลอดย่อย ไป เฮิบอีกทีนึง จริงๆถ้าเกิดสมมติได้การ์ด tier สองที่ขาดทุนไม่เยอะเลยเนาะสุ่ม สามพัน ใช่ปะย่อยคือได้ สองพันห้าร้อย อะไรเงี้ย หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ ห้าไป กดตรงที่สว่างสว่าง ขอ Orc Hero Day ทีเดียวปิด job ไปหนึ่ง สอง สามฮึบ โห เฮ้ยเสือเดย์เฮ้ยวันนี้ใช้ได้ว่ะครับได้การ์ดแบบว่าตรงตามที่ต้องการเลยอ่ะคือไม่ได้ Orc Hero ก็ไม่เป็นไรไงแต่ว่ายังได้แบบสองในสามใบที่เจเล็งไว้อ่ะเออ เฮ้ย ของจริงเดี๋ยวนะดูก่อน ทีนี้เหรียญเหลือพันหกคงไม่ได้สุ่มเพิ่มแล้วมั้งครับเผื่ออนาคตเก็บไว้ ได้อะไรแบบนี้อีกมาย่อยแล้วค่อยสุ่มเพิ่มแล้วกันนะแต่ว่าวันนี้นี่แบบว่า ว้าวเลยอะคือไม่ได้ Orc Hero ก็จริงแต่ว่าเจได้เสือเดย์ได้ตัว Peony Head แล้วอะ เออใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวไปลอง test damage ไอตัว Peony Head นิดนึงไหม อ่ะก็เดี๋ยว test แบบง่ายๆเร็วๆแล้วกันนะครับจะได้ไวๆเนาะก็อย่างตอนนี้ใช่ไหมครับตรงส่วนหมวกตรงกลางเนี่ยเจใส่เบนิมารูนะครับก็เป็น Final P Damage ใช่ไหมครับ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็เดี๋ยวลองปานกดูแล้วกันนะครับ อันนี้นะ ปานกเข้าประมาณ สิบแปดจุดเจ็ด ล้านครับตอนนี้เดี๋ยวไปเปลี่ยนเป็น Peony Head แป๊บหนึ่ง อ่ะทีนี้เปลี่ยนมาเป็นตัว Peony Head แล้วนะครับแต่ว่าจริงๆมันก็คงไม่เห็นผลเยอะขนาดนั้นหรอกก็คือแค่เป็นไอตัว Final P Damage ใช่ไหมครับแปดไปเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือเต็มที่เนี่ยก็คงแรงขึ้นไม่ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วถูกไหม อ่ะโอเคนะครับก็จัดไป Peony Head นะ ตะกี้ สิบแปดจุดเจ็ด ใช่ไหมครับอันนี้เป็น สิบเก้าจุดสอง ก็เพิ่มมาเท่าไหร่ล่ะประมาณ ห้าแสน ใช่ปะคิดเร็วๆ ห้าแสน จาก สอง ล้านปะ ห้าแสน จาก สอง ล้านก็ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะ สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะเป็นเดี๋ยวนะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันจะเป็น สองแสน ถูกไหมก็คือตกประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยก็ตามสูตรเนาะเพราะว่าเพิ่มมา สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเรามี Final P Damage ในตัวอยู่แล้วยังไงก็ไม่ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ แน่ๆนี้คือประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆอืมโอเคก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะมีแค่เท่านี้แหละครับก็ยังไงขอบคุณทุกท่านมากครับสำหรับการรับชมแล้วก็ถ้าชอบใจยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับผม
วิ่งไปยังพรุ่งนี้ ไม่ว่าที่ที่ไปลับลายาวนาน และแห่งที่พูดเหยียบลงไป ทุกเรื่องราวจะช่วยให้เรามุ่งก้าวเดินไป You gotta face the world.